เดี๋ยวมาชมพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อสีขาวนะครับนะ แต่ว่าเนื้อ อ่าเนื้อพระจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ท่านยังไม่เคยเห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะแกะออกจากกรอบให้ดูก่อนนะครับนะ เนื้อสีขาว งาช้างนะครับหรือเนื้อสีขาวดอกมะลินะครับนะ ที่ผมเคยพูดกับท่านว่า เนื้อพระโดยตรงเขาแล้วนะครับเขาจะเป็นสีนี้เลยนะครับนะปูนขาวอะนะครับนะเมื่อสมัยแต่ก่อนนะครับหลวงปู่ท่านเอาทำเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นสีนี่แหละนะครับนะ เนื้อของเนื้อพระนะเขาจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านชมนะครับนะ ว่าอย่างไร เนาะ เดี๋ยววันนี้ชมเนื้อสีขาวนะครับท่าน อาจจะไม่เคย เคยเห็นนะครับเห็นแต่เนื้อขาวอมเหลืองหรือขาวอมน้ำตาลที่ผมเคยทำให้ชมนะครับนะ ทีนี้ท่านมาชมนะครับเนื้อสีขาว เดี๋ยวจะ ขยายให้ชมชัดๆนะครับนะ นี่อย่างนี้เลยนะครับนะ เป็นเนื้อสีขาวนะครับ ขาวงาช้างนะครับนะหรือขาวดอกมะลินะครับ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะยุคต้นนะครับเนาะนี่ท่านเห็นเกศไหมเนี่ยเห็นไหมสังเกตสังเกตดูเกศนะครับกกจะใหญ่ปลายจะเรียวนะครับเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับนะ นี่อย่างนี้เลย นี่ เห็นไหมครับ เกศเขาอะกกเกศจะใหญ่ปลายจะเรียวนะครับนี่ก็เกศทะลุซุ้มนะครับนะ เดี๋ยวผมได้ท่านมาชมความเป็นธรรมชาตินะครับพระเก่านะครับอย่าลืมคำว่า พระเก่าจริงๆอ่ะนะครับต้องมีความเป็นธรรมชาติมาก่อนอันดับแรกนะครับให้ดูที่เนื้อก่อนนะครับนะดูที่เนื้อแล้วก็ดูรวมๆนะครับ ดูเนื้อว่าเป็นเนื้อเดียวกันไหมนะครับ เนี่ยผมได้ท่านชมนะนี่อย่างอย่างผมจะให้ดูนะครับเนี่ยเม็ดแดงก็อยู่อย่างเงี้ย นะครับนะเนี่ย นะครับนี่คือเม็ดแดงนะครับนะ เขาจะอยู่ไปทั่วนะครับทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างแล้วแต่นะครับนะผมเคยบอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมได้ท่านชมนะ มาชมทีละองค์เนาะ นี่เลยก็ ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ ดูทรงพิมพ์นะครับนะดูความเป็นธรรมชาติดูเนื้อแล้วก็ดูทรงพิมพ์ เห็นไหม ท่านเห็นหัวไหมหรือเสียนเนี่ยนะครับ ตรงกกเกต กับตรงคางตรงคอเห็นไหมก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มาดูที่เนี่ยที่ขึ้นอยู่ตรงข้างผนังเนี่ยนะครับ ที่เหมือนกับก้อนเมฆหรือโขดหิน นะครับนะโขดหินตาม บนเขาอะนะครับ แถวพลานหินนะครับน่าสังเกตดูอย่างนี้เลยถูกต้องไหมครับ หรือดูไปดูมาก็เหมือนกับก้อนเมฆ นะครับนะนี่ เห็นไหม เขาจะเป็นสูงๆต่ำๆนะครับนะเขาจะไม่เสมอนะครับ เห็นไหมดูเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนะ แล้วก็ที่เห็นเทาๆนวลๆอย่างเงี้ยตามซอกแขนรอบๆองค์พระ รอบๆซุ้มในซุ้มนอกซุ้ม หรือซอกฐานอย่างเงี้ยนะครับนะ นี่คือไขนวลเทานะครับ สำหรับเนื้อขาวดอกมะลิหรือขาวงาช้างนะครับเขาจะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยไม่ออกนวลไม่ออกขาวนะครับเพราะว่าเขาเป็นสีเทานะครับนะเป็นสีของน้ำมวลสารทั้งหลายนี่แหละนะครับ ที่ผมบอกนะครับนะเนี่ย เวลาเขาจะเซตตัวเขาจะแห้งเขาก็จะไหลไปอยู่ที่ต่ำนะครับนะที่สูงๆแบบองค์พระ ซุ้มอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยู่หรอกนะครับเขาจะไหลไปอยู่ที่ต่ำนะครับนะ เราให้ดูซุ้ม เห็นไหมเขาจะมีการอ้วนกิ่ว นะครับแล้วเหลี่ยมในเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาจะหักไปมา เขาจะ ไม่อยู่อยู่ในแนวที่ตรงนะครับด้านนอกเหมือนกันนะครับเห็นไหมเขาจะมีการขยายออกหมดละนะครับนะเห็นไหมมีอ้วนมีกิ่ว อ้วนกิ่วเห็นไหม กิ่วมันนี่เล็กมันนี่ใหญ่ เห็นไหมครับอ่ามันนี่ก็กิ่วกิ่วเล็กๆเล็กๆไปเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้จะมีรอยขั้นนะครับนะเหมือนกับเป็นอ่า รอยเชื่อมของปลายส้นฐานนะครับที่มาติดกระซุ้มนะครับนะ นี่เห็นไหมนี่ อาจจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ แล้วไอ้ร่องเนี่ยช่องว่างตรงเนี้ยเขาเกิดคณะเขาจะเกิดปฏิปต่อกันเห็นไหมครับเนี่ยเขาเกิดติดกันนะครับเขาเกิดหมดแล้วนะครับนะ ไม่มีอะไรเกิดนะครับ ไอ้ที่ว่าไขนวลเทาที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอ่าเนี่ย เขาจะแข็งนะครับกลมกลืนกันไปกับสีพระเลยนะครับนะที่วงการเซียนเขาเรียกแคลไซต์อ่ะนะครับนะเนี่ยขาวๆเนี่ยที่ผมเรียกน้ำ ไขนวลเทาเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับนะ แล้วก็ให้ดูเส้น บังคับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเขาเขาไม่คมเขาจะแทบจะไม่มีอะไรไหมเนี่ยเขาขึ้นเป็นก้อนเมฆละ เห็นไหมครับเนี่ย ขึ้นปฏิปต่อกันหมดแล้วครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่มีกระเม็ดแดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่เนี่ยนี่นี่ นี่นะครับนะมวลสารทั้งหลายนะครับนี่ เห็นไหมนี่แทบจะไม่เห็นละ นะครับนี่ นี่เห็นไหมเส้นบังคับอ่ะนะครับ เส้นบังคับเส้นขอบแก้วเนี่ยเส้นอ่า อ่าผมเรียกไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาหรอกนะครับนะ ถ้าจะเรียกซุ้มอย่างนี้ก็เรียกซุ้มขอบแก้วนะครับ แต่ผมเนี่ยผมเรียกเล่นเส้นบังคับแก้วนะ นะครับหรือเส้นบังคับกระจกนั่นแหละนะครับนะผมผมจะเรียกแปลกๆเขานะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ทางข้างเขาก็ไม่เป็นคมนะครับความเป็นธรรมชาติผมได้ท่านชมเห็นไหม นี่เม็ดแดงเขาก็อยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม อ่านะครับนะ รอยน้อนชัยลายเจาะเนี่ยถ้าท่านใส่ปูนไม่พอนะครับมันก็จะเป็นร่อง เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเม็ดแดงอ่ะ แล้วก็สึกนะครับเนี่ยก็สึกมากละ เห็นไหม แทบจะไม่เห็นเลยนะครับนะสึกเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกพระสึกที่ใส่ใช้มามาก เนี่ยอย่างนี้เลยเห็นไหมจะเป็นรอยเหมือนกับที่ผมทำตัวอย่างให้ชมนะครับนะ นี่ เห็นไหมครับเป็นเหมือนกับก้อนเมฆ นะครับนะอ่า แล้วก็มาชมวงนี้ เห็นไหม หาที่ไหนมีอย่างเงี้ยถามหน่อยนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าเซียนเก๊ก็ทำไม่ได้นะครับนะจะให้ผมมาใส่รายละเอียดแบบนี้เก๊มาผมก็ทำไม่ได้นะครับนะ เนี่ยเห็นไหมการเป็นธรรมชาติเขาเนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเจาะจนกระทั่งเห็นเม็ดมวลสารเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนเหมือนก้อนเมฆไหม เนี่ยนะครับนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างๆเนี่ย นะครับเราก็ดูซุ้มเขาเนี่ยเห็นไหม อ่าตัวนี้เล็กมันนี่ใหญ่เห็นไหม เนี่ยรอยเขาอยู่ในร่องรอยที่ไหนเป็นขยุกขยิกขยุกขยิกนะครับในแนวเส้นนอกเส้นในเหมือนกันนะครับนั่นเนี่ย เห็นไหมความเป็นธรรมชาติเขานะครับ เนี่ยที่ท่านเห็นหลุมเล็กหลุมใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเนื้อเน่าอย่างเงี้ยหมอนนอนใช้ไรเจาะนะเซียนเรียกกันเนี่ยอย่างงี้ก็เม็ดแดงนะครับเขาจะกลมกลืนเลยนะ ไม่ใช่แยก กันอยู่นะครับนะเห็นไหมเนี่ยนี่ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาเจาะกินจนกระทั่งเห็นเม็ดมวลสารเลยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเป็นเม็ดแดงนั่นแหละเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยร่องที่ท่านเห็นเป็นร่องๆอยู่เนี่ยเหมือนกับท้องร่องเหมือนกับท้องเหมืองเนี่ย นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับนั่นเรารอยนอนใช้ได้เจาะทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับนี่นี่ อืม นี่อย่างนี้เลย นี่ด้านหลัง นี่เห็นไหม เขาจะไม่มีเหลี่ยมไม่มีคมนะครับจับลื่นนะครับเนี่ยเลื่อมละเอียดหนึกนุ่มแกร่งนะครับนะ นี่คือเนื้อ ขาว นะครับงาช้าง หรือเนื้อสีขาวดอกมะลินั่นแหละนะครับนะเห็นไหม อืม ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะพระเก่านะครับพระมรดกตกทอดนะครับนะจากบรรพบุรุษผมเองบอกทุกคลิปนะครับ